สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูต้นโสมป่าหน้าแล้งกันนะคะ นี่นะคะ นี่คือเป็นกระเถาของเขานะคะ ก็จะเหลือแต่เถาแห้งๆนะคะ อันนี้เขาไม่ตายนะ เดี๋ยวพอฝนตกอะ่ะ เขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ นี่เป็นฝักของเขา อันนี้คือฝักแห้งๆนะคะ มีเมล็ดด้วย เดี๋ยวเมล็ดหล่นลงไปเดี๋ยวก็งอกขึ้นมาได้อีกนะคะ นี่ต้น แบบนี้ไม่ตายนะคะ เดี๋ยวพอมันมีฝนหรือมีน้ำเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาใหม่ นี่นะ ต้นมันจะขึ้นอยู่ในซอกหินแบบนี้เลย มีฝักแห้ง มีเม็ดอยู่ด้วยนี่ มันแตกแล้วมันยังหล่นไม่หมด เดี๋ยวเราไปหาดูต้นอื่นอีกนะ นี่เราเจออีกแล้วนะคะทุกคน นี่ก็จะอยู่ในซอกหินเหมือนกันเลย นี่คือเถาเขานะ นี่ เห็นไหม นี่คือกระเถา นี่ มันก็จะเป็นต้นแห้งๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีฝัก มีเม็ดอยู่เหมือนกันเลย เห็นไหม นี่ยังมีเมล็ดอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวพอมันหล่นไปเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาอีก อันนี้เดี๋ยวพอไอ้นั่นมันก็งอกขึ้นมาได้เหมือนกัน เราไปหาดูต้นอื่นอีกนะคะ เราจะพาเดินไปดูต้นโสมกันนะ ช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะ ใบไม้ก็จะร่วงแห้งไปหมด โอ้เราเจออีกต้นหนึ่งแล้วต้นใหญ่มากเลย ต้นแห้งของเขาตอนนี้ก็จะมีฝักหมดเลยนะคะ เป็นต้นแห้งๆต้นนี้กอใหญ่มากอยู่ตรงนี้ นี่เราต้องเดินขึ้นหินลงไป นี่ต้นนี้กอใหญ่มากเลยนี่ มีฝักนะคะ นี่ยังมีเม็ดอยู่ ที่เหลือมันก็ร่วงไปหมดแล้วนะ เม็ดมันอะก็เหลือแต่เถาแห้งๆ นี่กอใหญ่มากนะ นี่ทุกคน นี่อยู่ในซอกหิน แบบนี้ไม่ตายนะคะ เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาอีกได้ แล้วก็ในนี่เดี๋ยวมันก็หล่นไปที่ดินมันก็งอกขึ้นมาอีกได้ เม็ดมันอะ นี่ได้ดูเม็ด ดูเม็ดนะ นี่นะคะ เมล็ดของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันก็หล่นไปในพื้นดินเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาอีกเวลาฝนตกอะ วิธีสังเกตตอนช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นเถาแห้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีฝักแบบนี้เนาะ ก็เราก็จะรู้ว่าคือต้นโสมเนาะ ลองไปดูต้นอื่น มันก็จะหายากนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันแห้งไปหมดเลยอะ นี่นะคะ บรรยากาศช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่น่ามีแล้วนะ มันหายากอะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เหมือนใช่ก็เหมือนเนาะ แต่ว่ามันไม่เห็นฝักอะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ไม่น่าเจอแล้วนะทุกคน หาไม่เจอแล้วอะ มันหายาก บรรยากาศหน้าแล้ง โอเคค่ะ ไป เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ